ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวยก็จะมาเล่าประสบการณ์ความฝันของตัวเองให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ทุกคนคือก่อนจะมาเล่าความมาฟังความฝันหมวยใช่ไหมหมวยจะเล่าก่อนว่า คือเราอ่ะมีคนมาทาบทามให้ไปทำงานด้วย เออ ก็เป็นงานบริษัทแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าเขามาชวนเรานะ เราก็ต้องแบบถ้าได้งานนั้นขึ้นมาเราจะต้องทำงานให้อย่างดีอย่างโน่นนี่นั่นใช่ไหมทุกคน เราก็ตั้งใจไว้แล้ว เราจะไม่ให้เสียความตั้งใจที่เขามาชักชวนเราใช่ปะแล้วคือเราก็ต้องมีการแบบทำตามขั้นตอนของบริษัทเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบไปสมัครงานไปโน่นนี่นั่นตามระบบระเบียบเลยใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งเราก็ตอนนั้นอะเราก็กำลังมองหางานใหม่อยู่ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากได้งานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าแบบเราจะฟิลไหมวะเราจะได้ไหมวะอะไรอย่างนี้ แล้วทุกคนเชื่อไหมตกกลางคืนคืนนั้นเลยก่อนวันที่เราจะไปสมัครงานอะทุกคน คือเราฝันทุกคนจะว่าเราเพ้อเจ้อก็ได้นะ เราฝันว่าเราอะเจอพญานาคทุกคนจริงๆ อันเนี้ยแบบไม่ได้แบบอะไรเลย อันนี้คือแบบว่าเราพูดจริงๆว่าคืนนั้นเราฝันเห็นพญานาคแล้วก็พระ เออเราฝันเห็นพระแล้วก็เห็นพญานาคเนาะ และทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เออในความฝันเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พญานาคแบบตัวใหญ่มากทุกคนแล้วก็คือแบบว่าสีดำเลยนะ ตัวสีดำเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นพระแบบพระใส่จีวรอะไรอย่างเงี้ยหลายองค์เลยทุกคน พอเช้าตื่นมาใช่ไหมเราก็คิดว่าแบบคงเป็นเรื่องงามยามดีของเราแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออ และทีนี้ก็เหมือนกับแบบเราก็ไปสมัครงาน ทุกคนเราให้ทายว่าเราได้งานนั้นไหม ได้ค่ะทุกคน คือเราไปสมัครสัมภาษณ์แล้วก็แบบเขาก็แบบว่ายังไงอะถามวันเริ่มงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออสัมภาษณ์ก็มีแบบสัมภาษณ์ปากเปล่าสัมภาษณ์ทดลองทำเอกสารอะไรพวกเนี้ยนะทุกคน สรุปว่าเราได้เราก็แบบดีใจมากเลย แล้วคือทุกคนเราก็แบบว่าเฮ้ยเราอะศรัทธาพญานาคอยู่แล้วอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากบูชาพญานาคนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบเราต้องไปบูชาที่ไหนหรืออะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบบูชาหรือมีสถานที่บูชาพญานาคก็แนะนำเราได้นะคะทุกคน ก็คือจะมาเล่าความฝันให้ฟังแค่นี้ไม่มีเลยเลยค่ะสำหรับคืนนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย